สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สองร้อยสามสิบกันแล้วนะครับ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดถูกใจอย่าลืมกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงหมายเลขนะครับให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดตรงด้านล่างนี้นะครับผมถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผม เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่านะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมทุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปนี้ทุกรายการเลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมจะเป็นเนื้อผงนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ หมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับพระสมเด็จสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมที่ได้รับรางวัลมานะครับรายการหมายเลขที่หนึ่งนี้แบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ นี่นะครับผมสภาพองค์พระ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูผิวได้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ท่านใดถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่าสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมด้านหลังนี้จะเป็นเลี่ยมปิดพระพิฆเนศไว้นะครับผมเนี่ยนะครับ องค์นี้เจ้าของเดิมแกเลี่ยมปิดพระพิฆเนศไว้นะครับผม นี่นะครับผมผิวดูด้านหน้าก็สวยแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสวยงดงามมากๆเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมและนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระสมเด็จหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมใบแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สองครับผมอันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับผมเนื้อตะกั่วนะครับหมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับผมเนื้อตะกั่วนะครับนี่นะครับผมลองดูผิวกันได้เลยนะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นท้าวเวสสุวรรณถือกระบองนะครับผมเนี่ยนะครับ วัดจุฬามณีนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับผมเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจหรือสนใจนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับ อันนี้พศสองห้าสี่ห้านะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระผงของขวัญหมายเลขที่สามนะครับผมรายการนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับพระผงของขวัญนะครับผมหมายเลขที่สามใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผม ดูสภาพผิวองค์พระเลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขที่สี่นะครับผมรายการนี้จะเป็นพระรอดนะครับผมนี่นะครับเป็นพระรอดที่อยู่ในเลี่ยม จับขอบนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นเลี่ยมกระเช้านะครับหมายเลขนี้นะครับผมราคาห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระรอดกรุมหาวันนะครับ ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ลองดูสภาพผิวองค์พระไว้ได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับท่านใดดูไม่ทันนะครับผมหรือว่าอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับพี่ๆ อันนี้เป็นหมายเลขที่ สี่แล้วนะครับผมหมายเลขที่สี่ใน อี พี นี้แล้วนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์หลวงปู่โตะนะครับผมรายการนี้นะครับผมองค์นี้แบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์เนื้อผงเกสรองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผม นี่นะครับ หมายเลขเอ่อหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาท จะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะหลังพัดยศนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับอายุแปดสิบเก้าปีนะครับผมขึ้นแปดค่ำเดือนห้านะครับผมพศสองห้าหนึ่งแปดกรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ หกร้อยบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมเป็นฉลองอายุมงคลหกสิบสี่ปีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมออกที่วัดบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่เจ็ดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับหกร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่นะครับมีรอยจานมือด้วยนะครับผมเดิมๆเลยนะครับต่อโค้ดด้านบนเก้ารอบด้านบนเลยนะครับผมนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ศิลานะครับผม นี่นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมฉลองอายุมงคลหกสิบสี่ปีนะครับ วัดบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมมีรอยจานมือหลวงพ่อเลยนะครับผมติดอยู่ตรงที่เหรียญเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมชุดกรรมการนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมนี่นะครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆถ้าท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับทั้งหมดสองรายการในกล่องนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับก็จะมีพระสมเด็จหลวงพ่อกวยแล้วก็จะเป็นรูปล็อกเก็ตนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมนะครับผมนี่นะครับผมหมายเลขที่แปดใน อี พี นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่จะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรวัดโคสิตารามนะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมอันนี้จะเป็นด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับพี่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นล็อกเก็ตเก่านะครับ หลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผม นี่นะครับหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่แปดนะครับผมจะมีสองรายการนะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับผมด้านหลังจะเป็นพระศิวลีนะครับนี่นะครับผมเป็นพระศิวลีด้านหลังนะครับผม สองรายการเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผม สวยงดงามตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อกลวยนะครับผมเป็นสมเด็จขาโต๊ะนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระศิวลีนะครับผม เนื้อหามวลสารเดิมๆเลยนะครับพี่ๆได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมผมก็แบ่งปันให้พี่ๆพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ สองรายการในหมายเลขที่แปดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมกนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆหมายเลขเก้านี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับพระปิดตากนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมนี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบเนื้อผงคลุกลักนะครับผมหมายเลขที่สิบใน อี พี นี้นะครับ ลองดูเนื้อหามวลสารได้เลยนะครับผมเป็นเนื้อผงคลุกลักนะครับพี่ๆนิยมเลยนะครับผมพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจก็สอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยเติมเอ่อสวยเดิมตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสาแกปลุกเสกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อทวดเปิดโลกนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับผม หลวงปู่ดูวัดสาแกปลุกเสกนะครับ พระพรหมปัญโยนะครับผมวัดสาแกจังหวัดอยุธยานะครับพศสองห้าสามสองนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมเป็นพระนางพญานะครับผมรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ พระนางพญานะครับผม กลุ่วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยนะครับผมเนื้อดินแบบนี้เลยนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นรายการหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับผมพิมพ์เสียนโตนะครับปลูกเสกโดยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ นี่นะครับผมเป็นพระเนื้อตะกั่วพิมพ์เสียนโตนะครับผมเป็นพระสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะครับผมปลูกเสกโดยหลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สวยงดงามนะครับพี่ๆรายการที่สิบสามแล้วนะครับ ท่านใดชมแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับ นี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นตอกโคนแบบนี้นะครับผมของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ เนื้อหามวลสารนี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญสิริมงคลนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพศสองห้าหนึ่งหกนะครับพี่ๆเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมสำหรับเหรียญเสริมสิริมงคลนะครับผมหรือว่าเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจหรือว่าชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมพศสองห้าหนึ่งหกนะครับผม หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมเหรียญสิริมงคลนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์ จังหวัดลำปางนะครับพี่ๆ ราคาแบ่งปันนะครับผมพร้อมกล่องเดิมครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังนะครับหลังยันสี่นะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบห้าองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะครับผมหมายเลขที่สิบห้าใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับผิวนี้สวยมากนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ ขออนุญาตขยับกล้องสักครู่นะครับผม นี่นะครับผมพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามครับผมด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวนี้สวยมากนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมวันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับสองสี่แปดสองนะครับพี่ๆเหรียญพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมองค์นี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับผมปีพศสองสี่แปดสองนะครับผมสภาพเหรียญจะเดิมแบบนี้เลยนะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับ ถ้าใดถูกใจหรือว่าสนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผม ไลน์ แอดนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผม ราคานี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะครับองค์นี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับหลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะครับผมเนี่ยนะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยมากนะครับผมหลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสามารถสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ พ่อทวดหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตามหาเสน่ห์นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆรายการที่ สิบเก้าแล้วนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตากระหนกข้างนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการไหนนะครับผมสนใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้ครับผมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับมีให้รับชมทุกรายการนะครับผม อยากให้พี่ๆได้องค์พระที่ชอบใจที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับ อันนี้เป็นปิดตากระหนกข้างปูโต๊ะนะครับผม แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ เจ็ดร้อย บาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อออกเนื้อลายเสือนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมเนื้อสองสีเลยนะครับ นิ้วมือคมชัดแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับปิดตานะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม ท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจก็สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆเนื้อปลิ้นๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ที่ติดมานี่จะเป็นเอ่อกล่องนะครับพี่ๆแบบนี้นะครับเจ้าของเดิมแกไม่ได้ออกมาชมเลยนะครับผมคือได้มาแล้วก็เก็บไว้เลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นกริ่งนะครับนี่นะครับผมพระกริ่งนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีเป็นรุ่นมหาลาภนะครับกริ่งหมายเลขที่ยี่สิบสององค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับกริ่งมหาลาภหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจได้นะครับผมนี่นะครับดูผิวนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆรายการที่ ยี่สิบสองนะครับผมกริ่งมหาลาภหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวเลยนะครับพี่ๆสวยเดิมนะครับ ด้านหลังจะต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม โค้ดปอพอนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นยันนะนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับ นี่นะครับผมวันนี้เป็นใต้ฐานนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณคอน้ำเต้านะครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเป็นองค์พระที่ชนะรางวัลมาด้วยนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบสามองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญหล่อคอน้ำเต้านะครับผมเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับผมเก้าร้อยบาทนะครับพี่ๆเก้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหล่อโบราณนะครับ คอน้ำเต้านะครับผมหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้ครับผมราคาแบ่งปันเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสามองค์นี้นะครับผม ผมขออนุญาตนะครับผมนำใบนะครับผมให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผมเหรียญหล่อคอน้ำเต้านะครับผมหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นประเภทเหรียญหล่อโบราณนะครับผมรายการที่เจ็ดแปดนะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้ครับผมราคาแบ่งปันเก้าร้อยบาทนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมมหาเสน่ห์นะครับ องค์นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันในชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับผมวันนี้รายการหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผม ปิดตานะครับผม มหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างสระนะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมมีรอยจานมือด้วยนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะครับผมรุ่นพิเศษนะครับผมรุ่นสร้างสระนั่นเองนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมต่อโค้ดปรทตรงไหล่ตรงนี้เลยนะครับ มีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผม ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆเป็นรุ่นพิเศษนะครับ หรือว่ารุ่นสร้างสระนั่นเองนะครับผมออกที่วัดสระแก้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ ยี่สิบห้านะครับ หมายเลขถัดมาครับผมเป็นพระหูยานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระกรุหูยานะครับผม นี่นะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับผมรายการที่ยี่สิบหกองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สำหรับรายการหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับ พระหูยานะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมวันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องกำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับ นี่นะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับผมติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมหลังยันดวงเล็กนะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มกระดิ่งนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผม ถ้าท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ